สวัสดีครับวันนี้มาพบกับ CF Moto Conic Thailand นะครับ วันนี้มาพบกับเจ้าตัว CF Moto X1000 นะครับ มาดูการแก้ไขปัญหานะครับหรือการตรวจเช็ค การทำงานนะฮะในกรณีที่รถสตาร์ทได้แต่ไม่ติดนะครับเคสนี้จะเป็นเคสกรณีที่ ปั๊มติ๊กนะฮะไม่มีเสียงนะฮะถ้าไม่มีเสียงยังไงก็ไม่ติดแน่นอนนะครับอันดับแรกเรามาตรวจเช็คกันตรงนี้กันนะครับมาดูการ ตรวจเช็คเบื้องต้นกันนะครับสำหรับเจ้า X10 นะครับ เราเปิดตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นตัว รัดอยู่นะครับ กล่องฟิวส์นะครับจะมีอยู่2ชุดนะฮะจะมีฟิวส์บนด้าน ซ้ายบนนะฮะกับด้านตรงกลางนะฮะตรงนี้จะเป็นฟิวส์ชุดรีเลย์นะฮะสวิตช์รีเลย์นะครับ นะฮะจะมีครบทุกตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นฟิวส์ตัวหนึ่งที่ตัวแรกๆที่เราควรเช็คนะฮะตัวนี้จะเป็นฟิวส์ ทุกอย่างนะครับ ตัว main สำคัญนะฮะอย่างเช่นตัวแรกนะครับ 15 แอมป์นะครับ EFI นะครับเป็นฟิวส์ EFI นะฮะเดี๋ยวขยายเข้าไปดูใกล้ๆนะครับนี่นะฮะ ฟิวส์ EFI นะครับ นี่นะครับตัวแรกเป็นฟิวส์ EFI คือนับจากตัวนี้นะครับฟิวส์ตัว2นะครับจะเป็นฟิวส์ปั๊มนะครับ ในกรณีนี้นะครับปั๊มจะให้มา10 แอมป์นะฮะ ถ้าเราเปลี่ยนตัวนี้โดยการสับจากตัวนี้นะฮะตัวสำรองจากตัวนี้นะฮะตัวสำรองจากตัวนี้แล้วไปสับไว้กับตัวนี้สับแล้วไม่ติดนะครับ แสดงว่า ปั๊มติ๊กนะฮะมีปัญหา นะฮะไฟอาจจะไม่เข้าหรือปั๊มติ๊กอาจจะเสียนะครับนี่เคสในการสับนะฮะสับตัวนี้นะฮะเบอร์15แอมป์นะครับเบอร์15แอมป์สามารถสับกับ15แอมป์ได้ในกรณีที่เราจะเช็คนะฮะฟิวส์นะครับ ในกรณีที่เราเช็คแล้วนะครับเอาตัว10แอมป์ตัวนี้สีแดงเนี่ยฮะไปสับกับตัวฟิวส์ปั๊มนะครับตัวช่องนี้นะฮะช่องที่3เนี่ยฮะ สับแล้วเวลากดสตาร์ทแล้วไม่ติดนะครับมันจะเป็นอาการแบบนี้นะฮะถ้าปั๊มเสียนะฮะ ถ้าปั๊มเสียจะเป็นอาการนี้นะ นี่คืออาการปั๊มเสียนะครับ โอเคมาดูกันนะฮะเมื่อเราเปลี่ยนตัวนี้แล้วไม่ติดนะครับไม่ติด โอเคตัวนี้เราตัดปัญหาไปนะครับพอปรับตัวนี้แล้วเสียบตัวนี้แล้วไม่ติดนะครับ หรือท่านใดมีมิเตอร์นะครับ สามารถเอามาเช็คได้ว่าฟิวส์ขาดไหมเพราะหลักๆตัวนี้ถ้าฟิวส์ขาดมันไม่ติดแน่นอนบางทีพัดลมไม่หมุนก็มาจากตัวนี้เหมือนกันนะครับ ปั๊มไม่ทำงานก็มาจากตัวนี้เหมือนกันนะครับมาดูตัวที่2กัน คือตัวนี้ครับ รีเลย์ตัวหลักนะครับ การเช็ครีเลย์ปั๊มกันนะครับเช็ครีเลย์ปั๊มนะครับก็จะอยู่ตำแหน่งที่5นะครับ จะเขียนว่า fuel pump relay นะฮะ fuel pump relay นะฮะ ถ้าเป็นพัดลม นะฮะก็จะอยู่ใกล้ๆกันนะครับสองตัวเนี้ย ส่วนใหญ่นะฮะส่วนใหญ่จะเสียนะครับส่วนใหญ่จะเสียตัวอื่นไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับขับ4หรือต่างๆนี่ไม่ค่อยเสียนะครับเวลาเราจะแกะฝานะฮะเราไม่ต้องแกะตัวนี้มานะฮะเราไม่ต้องดึงขึ้นมานะฮะเราเอาไขควงปากแบนนะครับเข้าไปแบบนี้นะครับ เสียบเข้าไปนิดนึงแล้วก็งัดขึ้นมาได้เลยประมาณนี้ครับ จริงๆตัวนี้แน่นนะฮะ แต่คือหลักๆผมแกะฝั่งนี้ไปก่อนแล้วมันก็เลยง่าย รีเลย์ ปั๊มนะฮะจะอยู่ตัวที่5ครับนับไปเลยฮะ1 2 3 4 5ดูจาก guideline ด้านบนนะครับ guideline ด้านบนจะอยู่ตรงนี้1 2 3 4 5คือตัวนี้นะครับ คือตัวนี้นะครับตัวนี้เราจะเช็คได้ไงว่าเสียไม่เสียนะครับคือ เราสามารถสับจากสวิตช์ 4x4 นะฮะ 4x4 เมื่อเราอยากรู้ว่าทำงานไม่ทำงานนะฮะมันจะมีเสียงดังนะฮะเป็นอาการแบบนี้ นี่นะฮะ เราสามารถเอานะฮะรีฟิลรีเลย์ตัวนี้มาสับกับตัวรีเลย์ตัวที่5นะครับตัวที่มีปัญหาถ้าเราสับตัวนี้แล้วไม่ดัง ตัวสุดท้ายก็คือปั๊มนะครับเราก็ต้องไปเช็คที่ปั๊มอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับตัวนี้เรียบร้อยเราเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับก็ต่อไปเหลือที่ปั๊มเลยโอเคครับการ จะเปิดเพื่อแกะปั๊มติ๊กนะฮะ ปั๊มติ๊กจะอยู่ตรงนี้นะครับจะอยู่ด้านล่างนี้เราต้องแกะน็อตตัวนี้เราก็ดึงกาบตัวนี้ออกนะครับเพื่อดึงพลาสติกตัวนี้ออกนะครับ มาดูกันนะฮะตัวนี้ก็ขันน็อตตัวพวกนี้ก็ไปก่อนนะครับแล้วก็ดึงสลักตรงนี้ออกนะครับสองข้าง การแกะกันนะครับเราจะแกะด้านนี้ออกนะครับด้านนี้ออกนะครับจริงๆอีกตัวคือตัวนี้นะฮะเดี๋ยวเราต้องง้างออกขึ้นข้างบนนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ถอดน็อตตัวนี้4ตัวนะครับเพื่อเปิดฝาขึ้นตรงนี้จริงๆก็ต้องออกนะครับ ตัวนี้เราสามารถดึงออกแบบนี้ได้นะครับ เนี่ยฮะมันจะขึ้นแบบนี้ได้นะฮะ นี่ครับมันจะมีรูชุดรูน็อตอยู่ตรงข้างๆก็ดึงออกด้านข้างได้เดี๋ยวดูกันนะครับว่ามีตรงไหนบ้างที่เราจะดึงนะครับ